สวัสดีเพื่อนๆสาวก Marvel Snap กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะมีการ์ดใบใหม่เข้ามานะครับ มีนามว่า Agamotto นะฮะเออชื่อการ์ดก็เท่นะฮะ Agamotto ช่วงนี้ผมดูการ์ตูนเรื่องสกาโมโตเดย์บ่อยด้วยนะฮะพอเห็นเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับรีบจัดมาเลยนะฮะเออสำหรับใบนี้นะเป็น season pass นะครับถ้าเพื่อนๆทางบ้านนะฮะยังไม่มีควรจะมีมากๆเลยนะครับการ์ดแม่งโคตรเจ๋งนะครับความสามารถของมันก็คือพอเริ่มเกมเนี่ยมันจะสับคาถาโบราณเข้าไปใน deck ทั้งหมด สี่ ใบนะครับอ่ะเรามาดูใบแรกก่อนเลยใบแรกเนี่ยนะฮะเปิดตัวมอบบวก สาม พลังต่อสู้ให้กับ Agamotto นะครับแล้วก็จะนำ Agamotto เนี่ยจากใน deck ขึ้นมาบนมือด้วยนะครับไม่ว่าจะอยู่ไหนก็ตามแต่นะครับพลังจะบวก สาม แน่ๆนะฮะอ่าสำหรับใบนี้นะใบต่อไปนะครับใบนี้โคตรเจ๋งนะฮะสายลมแห่งวาทูมนะครับเปิดตัวทำให้การ์ดฝ่ายตรงข้ามในพื้นที่นี้หนึ่งใบนะครับพลังลดนะฮะเออลบห้าและย้ายคู่ต่อสู้ไปยังด้านขวาด้วยนะครับโคตรเจ๋งคือนอกจากอ่าลบแล้วเนี่ยยังย้ายไปด้านขวาการ์ดโคตรโกงอ่ะโกงมาก โอ พี จะจัดเลยนะครับต่อไปครับนี่ฮะใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่โคตรโกงครับผมสายฟ้าแห่งบรรทักใช่ไหมอ่านะครับบอกว่าบวกสี่ Energy ใน turn หน้านะครับการนี้จะถูกทำลายนะฮะคือทุกใบของเจ้า Agamotto เนี่ยลงไปปุ๊บจะถูกทำลายหมดเลยนะครับการ์ดใบนี้บวกสี่ Energy นี่โคตรเยอะเลยนะ <laughs> โคตรเยอะสี่ Energy อ่ะเยอะมากนะทำให้ turn สุดท้ายของเราเนี่ยสามารถเล่น Energy ได้เยอะมากๆเลยนะครับหรืออาจจะเล่นใน turn ต่อไปก็ได้นะลงใน turn สาม turn สี่เรามี สี่ จี้เหลือๆโคตรโกงอ่ะนะครับและใบสุดท้ายนะครับเวทมนต์แยกร่างนะครับมันจะทำการเปลี่ยนการ์ดใบอื่นๆของเราในพื้นที่นั้นนะฮะเป็นการ์ดที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับโคตรโหดนะครับยกตัวอย่างเช่นในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมีพวกการ์ดพลังต่ำๆเยอะนะครับอ่าพลังโจมตีอาจจะหนึ่ง สอง หนึ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมและในในพื้นที่นั้นมี Agamotto อยู่หนึ่งตัวนะครับลงใบนี้ไปปุ๊บทุกใบจะกลายเป็น Agamotto หมดเลยนะโคตรโหดนะครับควรจะมีนะฮะควรจะต้องมีใน ไอ ดี แน่นอนนะครับสำหรับการ์ดโหดๆแบบนี้นะฮะและการ์ดแบบนี้จะเล่นกับ deck อะไรได้บ้างครับไปดูเลยฮะ deck ที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นะครับ deck ตัดสะพึงนะฮะ Agamotto นะครับเล่นกับไกตัสได้โหดมากนะครับเนื่องจากตัวของ Agamotto เนี่ยนะครับมันมีอ่าการ์ดช่วยเหลืออย่างทางด้านของสายลมสายลมเนี่ยสายลมวายุเนี่ยมันจะทำให้พลังลบห้านะครับและย้ายไปด้านขวานะฮะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีพื้นที่ติดลบนะครับแน่ๆและหนึ่งใบนะครับตามด้วยใบนี้เนี่ยมันจะบวกสี่ Energy ใน turn หน้าทำให้เราสามารถลงไกตัสได้ไวขึ้นนะครับเออการ์ดมัน support ไกตัสถึงสองใบเลยนะฮะอ่าแล้วใบนี้นะครับเป็นใบปิดของเรานะครับอาจจะลงไกตัสไปแล้วก็ลง damage หนักๆ Agamotto ไปแล้วก็ปิดด้วยใบนี้ก็ได้นะครับ damage ก็จะเบิ่มๆเลยนะฮะ deck ของเรานะครับก็จะมีสลีนด้วยนะครับที่เอามา buff ทางด้านของกรีนกอบบินหรือว่าฮอกกอบบินให้โหดขึ้นนะครับ เนื่องจากอ่า deck ของเราเนี่ยมี Agamotto ใช่ไหมมันจะเสกพวก การ์ดพิเศษออกมาอย่างนี้ใช่ปะเราสามารถใช้ Quinjet เนี่ยลด Energy การ์ดพวกนั้นได้ด้วยนะครับเออผมก็เลยใส่ Quinjet มาแล้วก็เล่นคู่กับด้านของ Iron Patriot ด้วยนะครับเสกการ์ดอ่า Energy สูงๆขึ้นมานะฮะแล้วก็ได้ลด Energy จาก Quinjet ด้วยนะครับ Adam Warlock เนี่ยผมใส่มาเพื่อที่จะให้เราสามารถอ่าจั่วได้อ่าทางด้านของกาแล็กตัสง่ายขึ้นนะครับอืม deck ของเรานะฮะถ้าหากว่ามีการ์ดให้เล่นเยอะๆเนี่ยสบายเลยนะครับผมก็เลยใส่ Adam Warlock มาด้วยนะฮะการ์ดมันดีนะแล้วก็ ใส่ชางชีมาด้วยนะครับเอาไว้อ่า ฆ่าตัว damage แรงๆของฝ่ายตรงข้ามนะครับแล้วก็แน่นอนนะฮะว่าจะต้องมีนาวด้วยนะครับเพราะเวลาเราระเบิดดาวเนี่ยนาวจะ damage สูงมากนะครับและใบสุดท้ายเป็นอะไรอ่อนนะฮะเอาไว้เล่นในกรณีที่เราได้เปิดก่อนนะครับถ้าเปิดหลังก็เล่นเป็นนาวไปนะครับเปิดก่อนก็เล่นอะไรอ่อนนะครับสามารถเล่นได้หลาย play เลยนะฮะหรือว่าจะเป็นชางชีต่อยเขาก็ได้นะครับอ่า deck ของเรานะฮะมันจะเล่นได้ยังไงนะครับการแลตัสสะพรึงขนาดไหนไปชมกันเลย
Round one. Fight!
โอเคครับเปิดมาถึงนะฮะพี่ Agamotto มาพร้อมกับ การ์ดสี่ Energy นะครับนี่เลย มนแยกร่าง อ่ะคืนเจ็ตไว้ก่อน โอ้ อุ๊ย เสียวแวบเลยวอร์เมีย โอ้เขาลง The Collector เอา Quicksilver มาทิ้ง โอ้ผมต้องผ่านนะเนี่ย ผ่านไปก่อนผ่านไปก่อน เล่นยากแฮะ รอบนี้ เอ้ยจริงๆมันทำอย่างนี้ได้นี่หว่า ถ้าเวทมนต์คือใบแรกการ์ดใบถัด มันน่าจะเป็นอย่างนี้ป่ะ ลองดูนะ เลื่อนไปขวาปั๊บ ย้ายฝั่งนู้นป่ะ ชิบหายแล้วอย่าไปนะ Iron Patriot ผม ไอ้เหี้ย Iron Patriot กู ไปนู่นแล้ว ชิบหาย การ์ดเวทมนต์มันไม่นับว่าเป็นการ์ด แย่แล้ว เอา Agamotto ไปสู้ก่อน โหแต่มันต้องลงซ้ายเต็มกำลังแน่เลย อื้อหือ เออ
คู่ต่อสู้สนับ
โอ้โหตัวนั้นซะด้วย ต่อยนี่ดีวะ ไม่เป็นเท่าไหร่เฮ้ยชนะอยู่
ทีมยังขาดคนอยู่นะ
เปี้ยง
พลังอำนาจต้องถูกควบคุม
งือขาดคนอยู่เหรอ อืมของงัดหน้าเข้าให้หน่อย
ชัยชนะ
ขาดคนอยู่ไหมอะ สงสัยจะไม่ขาด ไม่เห็นเสกอะไรมาเลย Agamotto เปิดตัวได้หล่อเท่พร้อมกับการ์ดหนึ่ง Energy ที่ขึ้นมาตั้งแต่ต้นเกม โอ้เกสเวฟเป็นอีกหนึ่งสนามที่ผมโคตรจะเกลียดเลยนะฮะ ลงพื้นเจ็ตก่อนเลย ถ้าหากว่า Agamotto ใบนี้ขึ้นนะฮะควบคุมการเวลาเนี่ย ก็ควีนเจ็ตผมว่าเล่น เล่นควีนเจ็ตดีกว่า เดอะฮูด โดนดึงไปซ้าย โอ้ยพี่ตั๊ด เอาเลยไหม ผมสามารถเล่นพี่ตั๊ดได้เลยนะ เปิดจี้ แบบเต็มกำลัง โดนลากไป ผมว่าต้องเล่นกลางว่ะ อ่า อ่ะฮะอย่างนี้ก็ได้ เออ กลางไปให้เต็มที่ ผมปั๊ม อาจจะไม่ต้องใช้นะ เจ้า
Snap
สแนปไปก่อนเลย ได้เปิดก่อน ยังไงได้ระเบิดดาว
คู่ต่อสู้สนับ
โอ้โห สแนปสวนด้วยครับ ชอบจริงๆเลยสันขวาน ผมเปิดก่อนนะ อื้อ สิบห้า ปึ้ม กูได้บัฟคนเดียวเว้ย เอางงดิ เชี่ยพี่ตัดมายังไง โอ้ น่ากลัว น่ากลัวจริงๆ เล่นอะไรไม่ได้เลยกู Energy โอ้ย ก็ยังน่ากลัวอยู่ดี เนี่ยกอมโต้พลังสิบห้า มันจะมีฉางฉี่ปะวะ แอบหวั่นอยู่นะ โอ้โห น่ากลัวจังเลย น่ากลัวจริงเบย อันนี้ไปแดกซะ เราจะได้ Agamotto พลังสิบห้า อีกสองตัว แต่ถ้ามันชางชี วู้ฮู้ แปดคิ้วเนาะ
ชัยชนะ
ก็ไม่เท่าไหร่ Agamotto กับกาแล็กตัสมันก็ไปกันได้เลย โอเคครับผมเปิดมาก็เจอหน้าของ Queen Jet เลยนะฮะ อืมถือว่าเป็นเรื่องงามยามดี Queen Jet โอ้ย Inferno เออ อ่ะ สนามขวาเป็นไรวะ ลง Inferno เพื่อไปทำลายก่อนนะ มันได้อะไร ได้ใส่เลยเราไป ผมยังอยาก ใช้ ไซเรนบัฟให้กับเจ้ากรีนกอบบินก่อน อืม กูบอกเลยว่ามันเป็นของมึงอะ มันเป็นของมึงเลยไปเนี่ย อือฮะ เอาไป เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เราสามารถจะอุดตันได้ปะ ใช่ไหม เราสามารถที่จะอุดตันได้ เราเล่นแบบปกติไปเลยดีกว่า ไม่ต้องใช้หรอกตัดอะ มึงโดนเลนตันและขวา ไปเลย ลบ ลบแบบตึงๆ ก้าว แล้วตามด้วย ปัดขวาเพื่อหวังผล แตกหนึ่งเลน คมปะ เพโคตรคม โอ้ my god อืม แล้วยังไงหรอ แล้วผมก็แค่อย่างนี้ไง ฮึบ ไม่มี ไม่น่ามีอะไรชนะได้ปะ ฮะ ไม่แต่ไม่ชนะเราได้แล้ว คิดว่า คิดว่าสบายสบาย อืม
ข้ามาเพื่อเจ้า
มันพอที่ไหนเล่า วู้ สวย
ชัยชนะ
รอบนี้ เอ้ย มือไม่ค่อยดีแฮะ รอบนี้มือไม่ค่อยดีเลย โอ้โห เน่า เซนทรัลพาร์ค โอ้โห มือเน่าจัดเลย <laughs> พอได้อยู่ละมั้ง กระรอกมันช่วย buff ให้กับ Agamotto ได้อยู่ เวลาลง Agamotto ไปแล้วก็ใช้การ์ดสี่จี้ แอตแลนติส ตอนนี้นะฮะ เราเลิกหวังกับเจ้า แกแล็กตัสได้เลย ไม่เล่นแน่ๆ ปล่อยผ่านไปก่อนเดี๋ยวเล่นเธอหน้าดีกว่า ได้ไซล็อกเราไป เออเป็นเวฟเหรอ โอ้โห แล้วกูใช้ไซล็อกทำไมวะเนี่ย อุตส่าห์ใช้ไซล็อกเพื่อ อือหือ ขี้เหมือนกังเลย อ่ะ ไป ตั้งบอร์ดเตรียมสู้ ในเว็บต่อไป ยิงเลเซอร์ไปไปอย่าง Energy เพิ่มมาแบบปังๆ โอ้โห มันเอาเลยว่ะ มันเอาเลยว่ะ มันเอาชางชีกูไปแดก อ่า ผมว่ามันต้องลงกลางแน่ๆ แต่ผมจะต่อยซ้าย นี่ไง เป๊ะ
พลังอำนาจ
อ่านขาดแบบสามร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ ตือดึบ อุ้ย ชนะอยู่ดี วู้ เสีย เสียวแวบเลยนะ
ชัยชนะ
แต่ซ้ายเราแบบอลังการมาก damage รอบนี้นะครับเป็นรอบสุดท้ายนะครับ เปิดมาถึงเล่นไม่ได้ อุ้ยเมอร์เจอเวอร์ว่ะ ใช่เมอร์เจอเวอร์นี่แม่งปวดใจว่ะ ไม่อยากสู้เมอร์เจอเวอร์เลย เราเสียเปรียบอ่ะเนี่ย โอ้โห ลงไปก่อนแล้วกัน แต่ผมว่ามันก็น่าจะลงเมอร์เจอเวอร์นะ อย่างน้อยได้จั่ว turn สามก็สับไพ่แล้ว ลงจริงด้วย โอ้โห ไอเชี่ยเอ้ย แน่นๆ อืม อือหือ หนักเลย แม่งเอ้ยไอ้เหี้ยอันติรัส ทำไมดีวะ ต้องเล่นเนี่ย อ่ะ ต้องเล่นน่ะ โห แสดงว่ามันทิ้งขวาเนี่ย มันทิ้งขวาว่ะ อืม <laughs> ไม่ทิ้ง ต่อยตัวเองเข้าซ้าย โอเค ทิ้งขวาจริงด้วย เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันน่าจะเล่นทำเดา แล้วก็ดึงเข้ากลาง อืม ทำไงดีวะ ใช่เลย ชัดเจนมากๆ ตัด โอเค ผมว่าเราชนะได้
โอ้ snap
ยังไงร้อยทั้งร้อยต้องเล่นซ้าย ซึ่งผมเปิดก่อน หมายความว่ามันจบแล้วไอ้สองคุกเข่าลงให้กาแล็กตัส top deck กาแล็กตัสครับ ทำเดาไม่ได้เล่นจ้า อื้อหือแน่นๆ
ชัยชนะ
แบบงงๆ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการ์ดใหม่อย่างเจ้า Agamotto เนี่ยนะครับผมรู้สึกว่าการ์ดใบนี้เนี่ยเต็มสิบผมกล้าที่จะให้สิบได้เลยนะครับ พลังมันเยอะมากเลยฮะพลังมันสิบอะแค่ตัวมันเองกับพลังสิบอะและแน่นอนนะครับว่าเรายังมี buff ใบนี้อีกอะทำให้ Agamotto แม่งขึ้นมือได้แน่นอน และบวกพลังอีกสามหน่วยนะครับ คิดดูนะฮะ drop ห้าพลังสิบสามเนี่ยแม่งโคตรแรงเลยนะครับ ยังไม่รวมกับการ์ดใบอื่นของมันที่ความสามารถโคตรจะเกรียนแตกนะฮะผมแนะนำว่าควรจะมีนะครับ แล้วเพื่อนๆทางบ้านล่ะคิดว่าใบนี้เต็มสิบให้เท่าไหร่ คอมเมนต์กันมาได้ข้างล่างใต้คลิปนี้เลย แล้วไงเจอกันได้ใหม่ คอมโบหน้าครับ
Ain't, ain't no mercy.